แล้วลักษณะภาพซ้ายกับภาพขวาล่ะฮะมีความแตกต่างกัน
เราสันนิษฐานได้อย่างหนึ่งจากลักษณะของหิน เพราะถ้าดูจากลักษณะของหินจะเห็นได้ว่าหินผิวภายนอกนั้นจะเป็น
การเก็บหลักฐานทางโบราณคดีด้วยภาพวาดลายเส้น
พวกหินทราย นะครับ
เป็นอีกวิธีการหนึ่งของหน่วยศิลปากร
มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเขามาเลือกตำแหน่งของหินที่มีลักษณะของหินทรายปรากฏให้เห็นอยู่
ซึ่งจะสามารถเก็บข้อมูลรายละเอียดไปศึกษาวิจัย
ครับแล้วก็แกะสลักเข้าไปหมายถึงเป็นชั้นหินทรายมีความหนาและแกะสลักเข้าไป
เสริมกับการบันทึกด้วยกล้องถ่ายภาพได้อีกทางหนึ่ง
แต่พอแกะสลักเข้าไปได้ความลึกพอสมควรแล้วจะเห็นได้ว่าพื้นด้านหลังเนี่ย
บวรเวชรุ่งรุจี
นะฮะจะเป็นลักษณะของหินที่แข็งแกร่งกว่าเป็นหินประเภทหินแกรนิต
หัวหน้าหน่วยศิลปากรที่ 6 ซึ่งมีภารกิจดูแลโบราณสถานในเขตอีสานใต้
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการลำบากที่จะแกะสลักให้เป็นภาพ
ให้ความสำคัญกับหลักฐานภาพจำหลักบนหน้าผามออีแดง
นูนสูงออกมาเพราะฉะนั้นในส่วนของประติมากรรมที่เราเห็นนั้น
เพิงผาเล็กๆไม่ไกลจากเทวาลัยปราสาทเขาพระวิหาร
จะค่อนข้างสมบูรณ์ในส่วนของภาพองค์กลางซึ่งมีความที่มีชั้นของหินทรายหนา
บนเทือกเขาพนมดงรัก
กว่าอีกสองด้านนะครับในขณะเดียวกันเราก็พบว่า ถ้าสังเกตดูจะเห็นได้ว่าชั้นถ้าดูจากลักษณะอายุของภาพนะฮะคงแกะสลักขึ้นราวต้นพุทธวรรษที่ 16 ก็คือประมาณพ.ศ. ผมคิดว่าประมาณพ.ศ. 1500 เป็นต้นมานะฮะเพราะฉะนั้นถ้าดูเทียบกับอายุของปราสาทเขาวิหารแล้วภาพนี้น่าจะเก่ากว่าตัวปราสาทเขาวิหาร ซึ่งสร้างขึ้นในราวพ.ศ. 1550 นะครับเพราะฉะนั้นในขั้นตอนแรกนั้นผมคงจะสันนิษฐานว่าภาพสลักอันนี้นะฮะคงเป็นภาพสลักที่ช่างที่อาจจะเป็นผู้ที่มาเตรียมการนะฮะในการที่จะก่อสร้างมหาทำเลมหาแหล่งหินนะฮะหรือมาได้กิจธุระอย่างอื่นนั้นเผอิญผ่านทางด้านนี้มานะฮะและอาจจะมาหลบฝนเพราะว่าถ้าเราดูจากสภาพภูมิประเทศนั้นบริเวณแถวนี้จะเป็น shelter คือเป็นเพิงผาที่สามารถพักหลบฝนหรือนั่งพักชั่วครั้งชั่วคราวอะไรต่างๆได้ก็เลยแกะสลักภาพ สลักทั้ง3ภาพที่เราเห็นนี้ขึ้นมาในบริเวณนี้นะครับเพราะว่า ในบริเวณนี้นะฮะที่เราพบนั้นนอกจากปราสาทเขาวิหารแล้วก็คงไม่มีโบราณสถานแห่งอื่นอยู่ในบริเวณนี้เลยนะฮะเพราะภาพสลักอันนี้ผมคิดว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องในลักษณะนั้น เป็นเรื่องราวก่อนที่มีการสร้างปราสาทเขาวิหารขึ้นมาครับ
เทือกเขาพนมดงรักเป็นภูเขาหินทราย ชนิดของหินที่เหมาะสำหรับงานสร้างปราสาท ซึ่งต้องการความแข็งแกร่งของเนื้อหินเพียงพอที่จะใช้เหล็กแกะสลักลวดลายลงไปได้อย่างละเอียดอ่อน ที่นี่ จึงเป็นแหล่งตัดหินที่ใช้ในงานสร้างปราสาทได้เป็นอย่างดี ร่องรอยการตัดหินปรากฏอยู่ทั่วไปในอาณาบริเวณเทวาลัยเขาพระวิหาร ที่บันไดทางขึ้นสู่ปราสาท แสดงให้เห็นว่าเป็นการสกัดพื้นหินในธรรมชาติ ปรับแต่งให้เป็นขั้นบันไดกลมกลืนไปกับก้อนหินที่ตัดมาเติมใหม่ ที่สระตราวแหล่งน้ำสำคัญของเทวาลัย ภายหลังจากตัดหินไปใช้สร้างปราสาทแล้ว สถาปนิกขอมก็ยังปรับแต่งเป็นสระน้ำที่มีความกลมกลืนไปกับธรรมชาติดั้งเดิมอีกด้วย รายละเอียดของผนังปราสาทหลังนี้ ชี้ให้เห็นเทคนิควิธีอันชาญฉลาดของวิศวกรขอมโบราณ ในการเข้าหินหรือต่อหินประกอบขึ้นเป็นโครงสร้างของศาสนสถาน โดยใช้ลิ่มเสริมความมั่นคงแน่นหนาอีกชั้นหนึ่ง แต่กระนั้น เทคนิควิธีในงานสร้างปราสาทอีกหลายประการก็ยังคงเป็นความพิศวงสงสัยในหมู่สถาปนิกและวิศวกรแห่งโลกปัจจุบันยิ่งนัก
มันเป็นการก่อสร้างที่ค่อนข้างที่จะ มีความเจริญก้าวหน้าทางด้านสถาปัตยกรรมและวิศวกรรมสูงมาก ดูได้จากสิ่งก่อสร้างค่อนข้างใหญ่ นะฮะเพราะฉะนั้นการก่อสร้างเนี่ยไม่ใช่ว่าเรานึกจะสร้างมันสร้างได้ หนึ่งเราจะต้องเขียนแบบ ต้องวาง planning ทั้งหมดแผนผังเป็นอย่างไรส่วนสูงเป็นอย่างไรก็ต้องเขียนแบบก่อน การเขียนแบบเนี่ยเราก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าเขาอะไรเขียนแบบ เราขณะนี้ยังค้นไม่พบเลยว่าเขาไอการเขียนแบบปราสาทต่างๆเนี่ยเขาเอาอะไรเขียน เมื่อเขียนแบบเสร็จไปแล้วเขาจะต้องสั่งหิน นะฮะสั่งหินเป็นก้อนๆเนี่ย หินก็ต้องมีขนาดต่างๆที่เขาออเดอร์มา หินอมตะแหล่งต่างๆที่เขาจะหาได้ในบริเวณใกล้ๆ
ดร.สุวิทย์ รัศมิภูตอธิบดีกรมศิลปากร โดยวิชาชีพแล้วท่านเป็นวิศวกรมากกว่าเป็นนักประวัติศาสตร์โบราณคดี เพราะจบการศึกษาทางวิศวกรรมศาสตร์ตั้งแต่ระดับปริญญาตรีจนถึงปริญญาเอก แล้วจึงศึกษางานด้านการอนุรักษ์โบราณสถานเพิ่มเติมจากมหาวิทยาลัยแห่งกรุงโรมประเทศอิตาลี ประกอบกับได้สั่งสมประสบการณ์ในงานดูแลอนุรักษ์โบราณสถานในราชการกรมศิลปากรมานานหลายปี
มองทางด้านช่างเนี่ยผมถือว่าเขาเก่งมาก ถึงแม้เราสมัยนี้ก็คิดว่าเราคงจะทำสู้เขาไม่ได้นะฮะในการที่จะต้องขนหินมาโดยไม่มีเครื่องมือไม่มีเครื่องยกอะไรต่างๆใช้คนหมดแรงคนหมดทุกอย่าง ในการจะตัดหินมาเนี่ยการตัดหินในใช้มือตัดออกมาเนี่ย การเราสมัยนี้ใช้เครื่องตัดเนี่ย เราใช้เครื่องตัดเรายังแย่นะฮะสมัยก่อนเนี่ยใช้มือทุกอย่าง ขนในแรงงานแล้วเรียงขึ้นไปแล้วเรียงมา แนบสนิท เพราะเวลาตัดหินมาเนี่ยมันไม่เรียบ มันจะมีขรุขระแล้วมาฝนกับที่ เมื่อเรียงขึ้นไปจนเรียบร้อยหมดแล้วขัดเรียบร้อยแล้วถึงจะ เขียนลายฉะนั้นการเขียนแบบเนี่ยเขาต้องเขียน complete เลย ไม่ใช่มาทำไปเขียนไปเขียน complete หมดว่าตั้งแต่ยอดลงมาถึงฐานเนี่ยรูปร่างเป็นยังไงลวดลายควรจะเป็นยังไงนะลวดลายล่างๆอยู่เสร็จแล้วก็ถึงมีช่างแต่ละกลุ่มที่ออกมาแกะ ตรงนี้แกะหน้าบันตรงนี้แกะนั่นแกะนี่นะอย่างนั้นพวกสถาปนิกคนคุมงานเนี่ยเขาจะต้องผูกเรื่องราวการแกะลวดลายต่างๆเนี่ยแต่ละยุคแต่ละสมัยหนึ่งซึ่ง ก็ต้องยอมรับว่าของเขมรนี่เขายอดเยี่ยมจริงๆ
ปราสาทเขาพระวิหารอันโดดเด่นอยู่ในเมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการ ทำให้โลกในยุคปัจจุบันซึ่งก้าวผ่านกาลเวลาแห่งความรุ่งเรืองของอารยธรรมขอมมาแล้วนับพันปี ได้สัมผัสความสง่างามของเทวาลัยศรีศิขเรศวรอย่างที่ควรจะเป็น ความมานะพยายามในการสร้างวิหารขึ้นบนภูเขาในพื้นที่ราบเรียบชายฝั่งทะเลสมุทรปราการ ได้กลายเป็นตำนานบทใหม่ให้เล่าขานถึงความวิริยะอุตสาหะของมนุษย์ในปัจจุบัน
เขาวิหารนี่เป็นศาสนสถานที่ สร้างอยู่ในจุดที่ สวยงามมาก ซึ่งไม่มีที่ไหนในโลกเหมือนนะฮะมันก็น่าเป็นสิ่งที่ให้คนเนี่ยได้รับทราบถึงไอ้อารยธรรมของโลก ในมิติหนึ่ง ทีนี้ การสร้างเขาวิหารเนี่ยไม่ใช่สร้างได้ง่ายๆนะฮะเพราะจำเป็นต้องสร้างเขาขึ้นมา เขายังสร้างเขายังไม่พอต้องสร้างป่าขึ้นมาด้วย ถึงจะรับกันนะฮะเพราะฉะนั้นงานการสร้างเขาวิหารสำหรับเมืองโบราณเนี่ยเราถือว่าเป็นงานมหกรรมที่ยิ่งใหญ่มากนะฮะเพราะการสร้างเขานี่สร้างอย่างมหึมาเลย แล้วกว่าจะได้เห็นผลที่ว่าป่าและเขากลมกลืนกับตัวปราสาทนี้ก็ต้องอาศัยเวลา 20 กว่าปี นะฮะผมถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างใหญ่หลวง นอกจากสร้างนำเอาสิ่งที่เป็นสถาปัตยกรรมที่มีคุณค่านะฮะมาแล้วเรายังสร้างสภาพแวดล้อมธรรมชาตินะฮะ ให้ผสมผสานกันไปด้วย
ปราสาทเขาพระวิหารในเมืองโบราณ ตั้งอยู่บนภูเขาซึ่งสร้างขึ้นใหม่ สูงจากระดับพื้นดิน 37 เมตร เป็นการย่อส่วนจากเทือกเขาพนมดงรัก 1 ใน 5 ส่วน จากสภาพพื้นที่เดิมของจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นชายฝั่งทะเล มีพื้นล่างเป็นดินเลนเหลว การก่อสร้างเริ่มต้นจากการฝังเสาเข็มกว่า 20,000 ต้น ลงบนพื้นที่ยาว 350 เมตร กว้าง 66 เมตร เพื่อให้เป็นรากฐานที่มั่นคง รองรับภูเขาจำลองที่จะสร้างขึ้น จากนั้นจึงสร้างอาคารที่มีระดับความสูงลดหลั่นกันลงไป โดยมีเสาคานรับ 684 ต้น แล้วใช้หินและต้นไม้จำนวนมากตกแต่งรอบตัวอาคาร จนมีสภาพเหมือนภูเขาจริงในธรรมชาติ สุดท้ายจึงสร้างอาคารศาสนสถานตามแบบปราสาทเขาพระวิหาร โดยย่อส่วนจากความเป็นจริง 1 ใน 3 ส่วน ภาพจากโครงสร้างภายในของอาคารเขาพระวิหารในเมืองโบราณ ก็คือตึกหลังหนึ่งซึ่งรองรับตัวปราสาทที่สร้างไว้บนหลังคานั่นเองโคปุระ หรือประตูทางขึ้นปราสาทชั้นที่หนึ่ง และองค์ปรางประธานปราสาทเขาพระวิหารในเมืองโบราณ คือภาพของเทวาลัยศรีศิขเรศวรในสภาพสมบูรณ์ที่คนในปัจจุบันจะสัมผัสได้ด้วยเพราะวันนี้ทั้งโคปุระและปรางประธานเขาพระวิหารองค์จริงได้พังทลายลงมาด้วยแรงสั่นสะเทือนจากสงคราม และการเปลี่ยนแปลงทางกาลเวลาต่อเนื่องมานานนับพันปี โดยยังไม่มีโครงการฟื้นฟูบูรณะอย่างจริงจังในเงื่อนไขที่สันติภาพยังไม่ปรากฏเป็นจริงในกัมพูชา
มันเป็นหมอรักษาอาคาร ทุกคนที่เราเรียนเนี่ยมันเป็นหมอรักษาอาคารอย่างนั้นไม่เป็นหมอแล้วเนี่ย จะอาคารของใครก็ตาม คนไข้จะเป็นชาติใดก็ตาม เราเป็นหมอเรารักษาให้หมดเพราะเขาเป็นคน ไอ้นี่ก็เหมือนกันมันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นสมบัติของคนทั้งโลกผมมีความรู้สึกว่า เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำไม่เคยมีความรังเกียจว่าเป็นของชาตินั้นชาตินี้อย่างเขาวิหารนี่ผมคิดว่าถ้าจะให้กรมศิลปากรไปช่วยเนี่ย ยินดีอย่างยิ่ง
แม้บันไดทางขึ้นเขาพระวิหารจะหันมาทางประเทศไทย แต่ปัจจุบันปราสาทเขาพระวิหารก็เป็นสมบัติโบราณสถานในกรรมสิทธิ์ของรัฐบาลกัมพูชา ตามผลการตัดสินของศาลโลกณกรุงเฮก ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2505 อันนับเป็นคดีประวัติศาสตร์คดีหนึ่งของประชาคมโลก เทวาลัยแห่งเขาพระวิหาร ก่อสร้างขึ้นในยุคสมัยอันรุ่งเรืองของอาณาจักรขอม ซึ่งมีอิทธิพลครอบครองดินแดนสุวรรณภูมิไว้ตั้งแต่ก่อนที่ชนเผ่าไทยจะรวมกันเป็นนครรัฐ ที่มีกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี เทือกเขาพนมดงรักเมื่อ 1,000 ปีก่อนจึงมิได้ถูกกำหนดให้เป็นเส้นแบ่งพรมแดนประเทศ หากเพียงแต่มีคำในภาษาเขมรเรียกผู้คนที่ตั้งชุมชนอาศัยอยู่บนที่ราบสูงโคราช ซึ่งในปัจจุบันเป็นประเทศไทยว่า เนียกอิกลือ ซึ่งแปลว่าชาวเมืองบน และเรียกผู้คนที่อาศัยในเขตที่ราบเขมรต่ำว่าเนียกอิกรอม หรือชาวเมืองลุ่ม ปราสาทเขาพระวิหารบนเทือกเขาพนมดงรัก จึงเป็นศาสนสถานที่เคารพบูชาของทั้งชาวเมืองลุ่มและชาวเมืองบน ซึ่งมีการติดต่อสัมพันธ์กันตลอดเวลา กระทั่งพ้นยุคอาณาจักรขอมแล้ว เทวาลัยแห่งนี้จึงถูกทิ้งร้างเป็นเวลานานหลายร้อยปี ครั้นถึงแผ่นดินรัชกาลที่ 5 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ฝรั่งเศสเป็นเจ้าอาณานิคมเข้าครอบครองดินแดนอินโดจีนอันหมายถึงเวียดนาม ลาว และกัมพูชา และยังได้ขีดเส้นพรมแดนให้เขาพระวิหารอยู่ในเขตอินโดจีนของฝรั่งเศส โดยสยามมิอาจทักท้วง ทั้งที่หากพิจารณาจากแนวสันปันน้ำซึ่งนานาประเทศใช้เป็นจุดแบ่งพรมแดนแล้ว เขาพระวิหารควรจะอยู่ในเขตแดนสยาม ด้วยเพราะพื้นที่ผาเป้ยตาดีลาดเอียงลงในเขตแดนจังหวัดศรีสะเกษอย่างเด่นชัด แต่ฝรั่งเศสกลับขีดเส้นแบ่งพรมแดนโดยตัดส่วนเฉพาะพื้นที่ตั้งปราสาทเขาพระวิหารไปเท่านั้น ลำธารเล็กๆเชิงเขาพระวิหารในภาพนี้ คือแนวแบ่งเขตตามแผนที่ซึ่งฝรั่งเศสกำหนด เมื่อเดินข้ามลำธารไปแล้วก็เท่ากับเดินเข้าเขตแดนกัมพูชา จากนี้ไปอีกราว 20 เมตร จะถึงบันไดทางขึ้นปราสาทเขาพระวิหาร ปัญหากรรมสิทธิ์เหนือเขาพระวิหารปะทุเป็นข้อขัดแย้งเมื่อรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามยืนยันว่าเขาพระวิหารเป็นของไทย พุทธศักราช 2502 รัฐบาลกัมพูชาในสมัยเจ้านโรดมศรีหนุยื่นฟ้องต่อศาลโลกที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ ว่าปราสาทเขาพระวิหารอยู่ในเขตแดนกัมพูชาโดยอ้างแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำไว้ รัฐบาลไทยตั้งคณะทนายนำโดยหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช ไปต่อสู้ในศาลโลก จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรีเรียกร้องให้ประชาชนไทยสละเงินคนละ1 บาทสมทบทุนเป็นค่าใช้จ่ายให้คณะทนาย ในที่สุดปีพุทธศักราช 2505 ศาลโลกได้ตัดสินด้วยคะแนน 9-3 เสียงให้ปราสาทเขาพระวิหารเป็นของกัมพูชา โดยให้เหตุผลว่า ประเทศไทยมิได้ทักท้วงแผนที่ซึ่งฝรั่งเศสทำขึ้น จึงเท่ากับเป็นการยอมรับโดยปริยาย
ศาลบอกว่าเรารับแผนที่มานี้ แผนที่ชุดนี้มาโดยที่ไม่ ทักท้วงขึ้นมา ฉะนั้น เราถูกผูกมัด เราไม่ทราบ เราไม่มีกรมแผนที่ แล้วเมื่อเราตั้งกรมแผนที่ขึ้นมา หลังจากนั้นประมาณ 20 ปี เราก็ไปทำการสำรวจสันพน้ำในบริเวณ เทือกเขาพนมดงรัก
หม่อมหลวงอัศนีปราโมช
แล้วก็เราก็ผลิตแผนที่ซึ่งแสดงปราสาทเขาวิหาร
เป็นผู้หนึ่งในคณะทนายฝ่ายไทย ที่ได้ร่วมเดินทางไปต่อสู้คดียังศาลโลก
ในเขตไทย แต่ผมเข้าใจว่าเราไม่ได้ส่งไปให้ฝรั่งเศส
ในฐานะเลขานุการส่วนตัวของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชผู้เป็นบิดา
ก็คงจะไม่ต้องการไปยุ่งเขาทางการเมือง
โดยมีบทบาทในการแปลและจัดเตรียมเอกสารให้คณะทนาย
แต่ของเราก็ทำออกมาแล้วเราก็ เรียกว่าอย่างเปิดเผย ผมคิดว่าการเมืองคงมีส่วนบ้าง นะครับ เพราะว่า อย่าง กรณีนี้เขมรเป็นฝ่ายฟ้องจริง แต่ว่า ข้อตกลงทั้งหมด ตามประวัติศาสตร์เนี่ย เราได้ทำการตกลงกับฝรั่งเศส ซึ่งสมัยนั้น อินโดจีนนี่เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส ในเวลาเดียวกันพอคดีขึ้นถึงศาลโลก ประธานศาลโลกเป็นชาวฝรั่งเศส นะครับผมคิดว่าอันนี้ก็ไม่น่าจะเหมาะสมนัก เพราะว่าถ้าพูดตามข้อเท็จจริง นะฮะคือภูมิประเทศลักษณะนี้ชัดเหลือเกินว่า อยู่ในเขตไทย ผมว่าคิดว่ายากนะครับเพราะว่า ไปรื้อฟื้นก็ทำให้มีเกิดเรื่องกันขึ้นมาใหม่อะไรต่างๆเนี่ย ก็อีกอะอันนี้ก็พูดในแง่ของความสัมพันธ์ไมตรีระหว่าง ไทยกับเขมรผมว่า แต่ว่าเสียดายก็เสียดายแต่ว่าสิ่งอื่นที่สำคัญกว่านี้ก็มีนะครับซึ่ง ผมไม่ชอบมองย้อนหลัง ผมคิดว่าเราควรจะมอง อนาคตมากกว่าอดีต
สมมุติว่าตัวอย่างง่ายๆนะฮะ เรามีที่ดิน ติดกับ เพื่อนบ้านเนี่ย ถ้าเผื่อเพื่อนบ้านเขาไปทำการอะไรล่ะปักเขตเนี่ยนะฮะ กับกรมที่ดินแล้วเขาก็บอกเราว่าเนี่ยปักเขตอย่างนี้แล้วอะแล้วเราก็เฉยเราไม่ตอบอะไร30 ปีผ่านไป แน่นอนนะฮะ สิ่งที่เราคิดว่าเป็นของเราเนี่ยมันก็ตกเป็นของเขา อันนี้เป็นเหตุผลใหญ่มากเลยที่ทำให้ ฝ่ายไทยแพ้คดีเขาพระวิหารฮะ มันพูดยากนะถ้าเผื่อเอาเรื่องชนชาติไปพูดเรื่องปัญหากรรมสิทธิ์นะฮะคือถ้าเอาชนชาติมาพูดเรื่องปัญหากรรมสิทธิ์เนี่ยแปลว่าปราสาทพนมรุ้งก็ต้องตกเป็นของกัมพูชาด้วยนะซึ่งหมายความว่าในกรณีนี้ไทยคงยอมไม่ได้เพราะเราถือว่าปัจจุบันปราสาทพนมรุ้งเป็น ปราสาทที่อยู่ในพรมแดนประเทศไทยนะฮะแต่ถ้าพิจารณาทางประวัติศาสตร์เนี่ยถามว่าบรรพบุรุษของไทยหรือบรรพบุรุษของเขมรเป็นผู้สร้างปราสาทเหล่านี้คำตอบก็คือบรรพบุรุษของเขมร นะฮะเพราะฉะนั้นในกรณีของปราสาทเขาพระวิหารนั้นก็คือบรรพบุรุษของเขมรปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้สร้างปราสาทเขาพระวิหาร การที่คนไทยจำนวนมากในปัจจุบันคิดว่าเขาพระวิหารควรเป็นของไทยนั้นเพราะว่าถูกปลุกความคิดนะฮะในสมัยรัฐบาลทั้งจอมพลป.พิบูลสงครามและจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ว่าด้วยเรื่องพรมแดนนะฮะทำให้เราเกิดความรู้สึกว่า ประเทศลาวก็เป็นของไทยประเทศกัมพูชาก็เป็นของไทยความจริงประเทศลาวก็เป็นของคนลาวประเทศกัมพูชาก็เป็นของคนกัมพูชาครับ เราถูกปลุกระดมมากๆเลยจนหมายความว่าเชื่อไปโดยที่ไม่มีเหตุผลนะฮะผมคิดว่าอย่างนั้น
ที่จริงมันก็น่าจะเป็นของไทยโดยลักษณะของภูมิประเทศ แต่ ถ้าในแง่ของหลักฐานแล้วมันเป็นของเขมรนะครับตกเป็นของเขมรไป อันนี้เราตอบได้สองแง่ แต่โดยตอบในแง่ของวัฒนธรรมความเชื่อประเพณี ตลอดจนความศรัทธาใน ลัทธิพราหมณ์ฮินดู ซึ่งเขานับถือเทพเจ้าสูงสุด คือพระมหาเทพคือพระศิวะแล้ว ย่อมไม่มีพรมแดนขีดกั้นความรู้สึกนึกคิดเหล่านี้ได้ นั่นก็คือเทวาลัยแห่งนี้ก็เป็นสมบัติของมนุษยชาติ